สวัสดีค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ประจำหน่วย ซึ่งหน่วยนี้นะคะ เราเรียนกันในหน่วยอากาศ ไปดูคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยค่ะคำศัพท์คำที่หนึ่งนะคะคำว่า อากาศภาษาอังกฤษนะคะ weather อีกครั้งนะคะ weather ต่อไปเป็นคำศัพท์คำที่สองคำว่า อากาศร้อนภาษาอังกฤษนะคะ hot weather อีกครั้งนะคะ hot weather คำศัพท์คำที่สามคำว่า อากาศหนาว ภาษาอังกฤษนะคะ cool weather อีกครั้งนะคะ cool weather และคำศัพท์คำที่สี่ค่ะคำว่า ก้อนเมฆภาษาอังกฤษนะคะ cloud อีกครั้งนะคะ cloud คำศัพท์คำที่ 5 ค่ะ ในตอนเช้าที่เด็กๆตื่นนอนนะคะ มองไปรอบๆบ้านในช่วงนี้ก็จะเห็นหมอกนะคะคำว่าหมอกภาษาอังกฤษนะคะ fog อีกครั้งนะคะ fog และเมื่อมีหมอกใช่ไหมคะ หลังจากหมดหมอก เมื่อเรามองไปที่ใบไม้หรือใบหญ้า ก็จะเห็นหยดน้ำเล็กๆ ซึ่งเราเรียกว่าน้ำค้างภาษาอังกฤษนะคะ dew อีกครั้งนะคะ dew.